ลูกศิษย์พี่อ่ะ เออเขามาจากสายอาชีพอื่น เขาอ่ะอยากได้เงินเดือนอ่ะสองหมื่นหก เพราะว่าเขาเคยได้ที่เก่าเงินเดือนเขาสองหมื่นห้าพอเขามาเป็นเซลล์ยาเขาได้เหลือหมื่นแปดเขารับไม่ได้ พี่ก็บอกพี่ก็ส่งสลิปเงินเดือนพี่อ่ะให้เขาดู เออว่าพี่อ่ะได้สองหมื่นหกแต่พี่อ่ะเป็น senior นะพี่ทำมาตั้งหลายปีเนี่ย กว่าพี่จะได้อ่ะพี่เริ่มจากเงินเดือนแปดพันด้วยซ้ำ แต่ว่าเซลล์อะค่ะเราไม่ได้สนใจที่เงินเดือนเราสนใจที่ค่าคอม มันจะไปเยอะที่ค่าคอมมิชชั่น เงินเดือนอะเธอไม่ต้องไปสนใจถ้าเธอถ้ายังยึดติดกับการที่จะต้องเงินเดือนสูงๆอะเธอจะเป็นสายเซลล์ไม่ได้เพราะสายเซลล์อะค่ะเขาได้เงินเยอะจากการ performance จากการขายได้มากๆมันถึงได้เงินมากเงินมากตามนั้นเออมันไม่ได้เงินมากจากเงินเดือน fix พอพี่ส่งสลิปให้เขาแล้วอธิบายเขาถึงเข้าใจว่าว่ามันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ เออหมื่นแปดเนี่ยเยอะแล้วอย่างแต่เขาไปต่อรองเขาได้สองหมื่นนะเออเขาเก่งนะบริษัทยอมยอมจ่ายสองหมื่นพี่บอกโอ้ยพี่ทำงานตั้งนานเนี่ยกว่าพี่จะได้สองหมื่นอะเปลี่ยนไปตั้งหลายบริษัทอะ เออและและถ้าใครดูติดตามพี่ในคลิปอะค่ะที่เห็นสลิปพี่อะที่ว่ามันเป็นแสนอะอันนั้นอะมันเยอะค่าคอมใช่ไหมแล้วตอนนั้นอะพี่เป็น senior แล้วด้วยอะ เออต้องทำตั้งหลายที่เนี่ย แล้วแบบเหมือนกระโดดไปกระโดดมาแล้วเงินเดือนมันถึงขึ้นอะนึกออกไหมทุกคนเออ มันไม่มีหรอกว่าแบบ เงินเดือน fix มันเยอะด้วยอะส่วนใหญ่จะไม่เป็นแบบนั้นเซลล์นะเออแต่แต่เดี๋ยวนี้เซลล์ไม่มีเงินเดือน แปดพัน แล้วค่ะ หมื่นสองพัน ก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าตั้งตั้งแต่โควิดมาเขาก็ดัน หมื่นห้าพัน หมด อืมเขาก็ดัน หมื่นห้าพัน หมด ใช่เพราะว่าน้อยเกินไปก็ไม่ดีเดี๋ยวผู้แทนเซลล์เขาไม่ทำงานไงลาออกไงเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพมันสูงเนาะเออเขาก็ดันให้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างอย่างลูกศิษย์พี่ที่เป็นเภสัชอะมาแบบไม่มีประสบการณ์อะก็เริ่ม สองหมื่น บางคนก็ หมื่นแปดพัน ด้วยซ้ำเออแต่เขาไปเยอะค่าคอมอืมเขาไปเยอะค่าคอมจริง นะคะ เพราะฉะนั้นนะเธออยากได้เป็นแสนนะเธออย่ามาเอาเงินเดือนเยอะๆถ้าเธออยากเงินเดือนเยอะๆบางทีบางทีคนเราอะก้าวข้ามไม่พ้นอะมันก็ต้องอยู่จุดเดิมเพราะว่าอยู่จุดเดิมมันเขาอยากได้ความ comfort ไงความแบบ ได้เงินเดือน fix เยอะแต่ว่ามันจะไม่มากไปกว่านี้ไงเข้าใจไหมเออแต่เซลล์อะเซลล์มันมีความหวือหวาเพราะว่าถ้าคุณขายได้คุณก็ได้เยอะอันนี้เวลาคุณมองคนอื่นมองเพื่อนอะที่เขาได้เงินเยอะอะคือเขารับความเสี่ยงไงว่าเฮ้ยถ้าเดือนนี้เขาขายได้เขาได้เป็นแสนใช่ไหมคะแต่อีกเดือนนึงถ้าเขาขายไม่ได้เธอเขาบริหารเอาสิ เธอจะใช้เงินแสนนั้นหมดเลยเหรอ <laughs> อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนนึกออกไหมคะถ้าเขาขายได้ตลอดตลอดแล้วเขาก็ได้ตลอดไง เขาเขาบริหารงานขายได้ดีเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเราทำได้แบบเขาไหมถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้แบบเขาเอาก็ลองดูก็ทำแต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่ะทำไม่ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องต้องประเมินตัวเองแบบตามจริงนะมาถามพี่อ่ะพี่ก็ไม่รู้เพราะว่าพี่จะไม่รู้ศักยภาพของเรา นึกออกปะแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ทำได้เพราะพี่เกิดมาเพื่อเป็นเซลล์พี่เกิดมาขายของเออมันเป็นธรรมชาติของพี่แต่ถ้าอย่างบางคนอ่ะ เขาไม่ไม่ชัวร์อย่างเงี้ยพี่ก็ ก็ไม่คือบิวได้อะก็ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายอะคนที่ไปลงสนามอะคือตัวเราเองเออบางทีแบบพี่ถ้าหนูเรียนพี่อะมันต้องได้สิมันต้องได้อันนั้นมันขึ้นอยู่กับหนูทำเพราะพี่ไม่ได้ไปวิ่งขายให้หนูไง เออพี่กับบิวพลังได้แต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่ตัวหนูเองอ่ะเวลาที่หนูเจอปัญหาแล้วหนูสู้ไหมเวลาหนูไปเจอคุณหมอเจอเภสัชที่ เขาไม่คุยด้วยหรือมันมีปัญหาในงานอ่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วเหมือนกับงานที่หนูทำอยู่ตอนเนี้ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหนูแก้ไขกับมันได้ไหมไอะอย่างสมมติตอนนี้หนูทำงานแอดมินอยู่มันมีปัญหาอยู่แล้วที่หนูต้องแก้ทุกวัน แต่ว่าหนูก็แก้อยู่แต่เงินอ่ะมันก็เท่าเดิมนึกออกไหมแต่ถ้างาน skill sales ค่ะมันเป็น skill ใหม่ที่มันมันยากขึ้นมันซับซ้อนขึ้นมันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันต้องสื่อสารกับผู้คนมันต้อง มีวาทศิลป์ในการพูดมันต้องมีไหวพริบนิดนึง แต่ถามว่ามันต้องเก่งต้อง bright มากไหมมันก็ไม่บางคนเขาก็กลางๆช้าๆหน่อยแต่เขาก็ทำได้ นึกออกไหมบางคนชอบไปจินตนาการว่าเขาต้องเก่งมากแน่ๆเลยคนนี้เฮ้ยมันคือลูกศิษย์พี่อะหรือพี่อยู่ในวงการเนี้ยค่ะมันก็มีคนหลายแบบอะเข้าใจปะคนเก่งมากก็มี คนเก่งมาก bright เลยก็มีสมองไวมากอย่างพี่เงี้ยทำได้สี่สิบแปดอย่างพร้อมกันเงี้ยก็มีหรืออย่างบางคนช้าเลยอะก็มีเขาก็ทำได้ เออไอไอคนช้าๆหรือคนกลางๆอะแปลกนะกลับกลายเป็นว่าเขาอยู่ได้นานด้วยซ้ำเพราะเขาก็อยู่ได้เขาเขาราบเรียบเขาอยู่ไปเรื่อยๆนึกออกปะเพื่อนพี่มีเยอะมาก ที่เขาอยู่ไปเรื่อยๆเออหรืออย่างบางคนน่ะเก่งมากสมองไวมากเขาก็กระโดดไปที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่ เออเพราะว่าเขาไวไงแล้วพอเขาเบื่อเขาก็ลาออกมีนะเยอะแยะเลยรุ่นพี่พี่อ่ะออกจากวงการยาไปเขาไปทำกิจการของตัวเองแล้วพอมันเจ๊งไม่ work อ่ะเขาก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยเขาเข้าออกเขาเข้าออกแบบสามสี่รอบพี่ก็เคยเห็นนะรุ่นพี่พี่อ่ะเออถึงบอกว่ามันก็เป็นงานที่ต้องใช้ทักษะนิดนึงแต่ถามว่ามันฝึกกันได้ไหมมันฝึกได้เออมันมันฝึกได้มันพัฒนาได้มันมันใครทำก็ได้